สวัสดีครับขอนำคุณผู้ชมมาติดตามการถ่ายทอดสดการฟุตบอลไทยลีกครับเกมระหว่างอุทัยธานีเปิดบ้านพบกับนครราชสีมามาสด้าครับวันนี้มีคุณภัทรพรหมเมธและผมจารุวัฒน์พลิบไหวเป็นทีมผู้บรรยายครับผู้สินเป่าเริ่มเกมครับ อุทัยธานีเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเกมก่อนครับบุกจากซ้ายไปขวา ย้อนคืนกลับมาครับเวเดเชอร์ไหลมาลูกนี้สวยเลยครับเอาละครับจังหวะทะลุมาแล้วก็โอ้โหล็อกลูกนี้ยาวไปหน่อยยังได้จังหวะของเบเรสฟอร์ดโดนบังแล้วครับเอายังเกี่ยวมาได้สุดท้าย สกัดบอลเป็นลูกเตะมุมครับแม่จังหวะนี้ดู
มาสด้านี่เคลียร์ไม่ขาดและไม่เคลียร์ทิ้งตั้งแต่จังหวะแรกนะครับโอ้โหเกือบโดนลงโทษ คือไม่แพ้ใครมาถึงยี่สิบสองนัดติดแล้วเอาละครับโอกาสขึ้นเกมรุกมาทางฝั่งขวา
เปิดมาสวยครับเกรคูล่าได้ยิงโอ้โหลูกนี้โดนไม่ดีครับแม่บอลกระดอนพื้นขึ้นมาแล้วพยายามจะซัดดูนะครับ
เป็นโอกาสจบได้น่าสนใจมากครับของนครราชสีมานี่ตามมาประกบไม่ทันแล้วด้วยนะครับแต่ว่าลูกนี้ยิงหลุดออกนอกกรอบไปเองครับเกรคูล่าโอ้โหเนี่ยครับโค้ช
เกรกคูล่าอยู่ที่บอลครับร่วมกับธนิสรเป็นธนิสรเปิดโค้งโล่งๆโค้งโอ้โหเรียบร้อยเลยครับธงมาแม่มงเข้าแล้วไม่ได้ครับต้องหันได้มองก่อนนะครับ
นิกอันเซลโอ้โห
อุ้ย โอ้โห
โอ้โห
คือจากกริดดึงจังหวะมองข้างบนแล้วครับเปิดโด่งข้ามมาลูกนี้ข้างหน้ามีซานโตสจังหวะแรกเล่นไม่ได้จังหวะสองยังเก็บได้อยู่ครับลูคัสปั่นโค้งไม่ตรง
โอกาสสวนกลับมาของเจ้าบ้านอุทัยธานีกลับมานี่ก็เป็นจังหวะที่ได้ลุยกันมา
ผู้สินให้สัญญาณแล้วครับ ธนิสรยิงเลยครับโอ้โหลูกนี้ซัดเองครับแต่บอลไม่ตรงกรอบ
เลือกจะยิงเองนะครับทันเท้าซ้ายของตัวเองนะครับธนิสรแต่ว่ายิงลูกนี้ไม่เข้ากรอบนะครับบอลฮุกลงช้า
เจอก้มหน้าแม่ล็อกยังไม่ยิงพอเข้าซ้ายยังหนีมาได้สุดท้ายยิงไม่ได้ครับ ยังไหลต่อมาได้มีโอกาสจะกริดได้โยนโค้งมาลูกนี้พยายามจะสะบัดโอ้โหไม่รับด้วยนะครับเนี่ยโอ้บอลกระดอนพื้นครับธนชัยเช็คอยู่แล้วครับบอลก็เลยกระเด้งหลุด
กาสจบของอุทัยธานีแหละครับนี่เลี้ยงหนีมาได้นะครับวิลเลียมเวเดเชอร์ก่อนจะป้ายออกมาให้กับธิดาธรแล้วก็ออกไปทางฝั่งซ้ายสุดแล้วครับได้โยนเข้ามากดดันแนวรับของนครราชสีมาแต่ตรงเนี้ย
ต่อมาเบนเดวิสเบนจามินเดวิสจี้เขาหาครับ แล้วก็ยึกยักอยู่ไหลย้อนกลับมาเวเดเชอร์ไหลต่อมาอีกทีนึงลองซัดลูกนี้ก็โอ้โหไม่ตรงครับจังหวะวิ่งเข้ามากดของเทอรี่แอนโทนิส
บอลมันไต่หลังเท้าแล้วก็โอกาสจบของอุทัยธานีมีมากกว่านครราชสีมานะครับแต่ว่าพวกเขายังสร้างโอกาสจบแบบอันตรายไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ยิงลูกนี้ก็เฉือนหลังเท้าแล้ว
อะไรครับเติมขึ้นมาบ้างครับเบเรสฟอร์ดเบเรสฟอร์ด ดึงจังหวะแล้วยังให้ไม่ได้ลองซัดเองซะเลยโอ้โห น้ำหนักใช้ได้ครับแต่บอลมันตรงตัวครับธนชัยหนูราชก็รับเอาไว้ได้
รับอาจจะมีกระชอกเล็กน้อยนะครับแต่ว่าก็ไม่มีใครตามเข้ามาซ้ำนะครับ
เบนเดวิส ให้ทิศธรเติมขึ้นมาเปิดเองเลยครับกับเปิดไม่ดีแต่บอลฉลับเกือบดีเหมือนกันยังเก็บได้ไปได้เชอะปั่นเองแล้วก็โอ้โหยังปัดไว้ก่อนโอ้บอลเนี่ยเหมือนจะไม่มีอะไรครับแต่ว่า
ยังดีนะครับที่ไม่มีผู้เล่นของอุทัยธานีเนี่ยปรีเข้ามาซ้ำเลยครับแล้วปัดทิ้งเนี่ยตรงนี้บอลก็ออกหลังไปนะครับก็เป็นลูกเตะมุมของอุทัยธานี ปั่นลูกนี้นี่บอลเข้ากรอบนะครับ
เล่นแล้วครับแถวสองซัดโอ้โห กดไม่ลงครับลูกนี้เนี่ยจังหวะยิงของจักริดลาภตระกูล
ก็โดนพุ่งเข้ามาบล็อกด้วยนะครับจากกริดยิงลูกนี้ก็ช้อนใต้บอล
แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบครึ่งเวลาแรกไปเลยครับอุทัยธานีครับกับนครราชสีมามาสด้าทำอะไรกันไม่ได้ครับศูนย์ศูนย์ สองมาแล้วครับลูคัสลูคัสมองข้างในแล้วก็เปิดมาโอ้โห สุดท้ายเปิดไม่ดีครับแล้วตรงกลางยังเก็บได้เวเดเชอร์เวเดเชอร์ไม่ยิงครับเลือกต่อมาก่อนเบเนตฟอร์ดเข้าซ้ายเป็นจังหวะซัดดูโอ้โหไม่ได้ครับเป็นจักริดนะครับได้ลองซัดดูก็แต่ว่าก็ติดเซฟของธนชัย
ยังดีนะครับที่รับตรงนี้กว่าที่จะโดนซ้ำได้นะครับดูจังหวะโยกหาช่องยิงครับของจักริดลาภตระกูล ยิงลูกเนี่ยโอ้โหถ้ากระชอกมาเนี่ยแถวๆนั้นนะมีริคาโดซานโตส
มาเปิด เบนเดวิสเปิดมาลูกนี้ได้โขกด้วยแล้วโอ้โหไม่ตรงครับมงย้อนกลับมาลูกนี้เนี่ยบอลผ่านหน้าปากประตูไป
น้ำหนักทิศทางนี่อาจจะไม่ได้เท่าไหร่นะครับบอลมันน้ำหนักไม่แรงแล้วก็ไม่เข้ากรอบนะครับแนวรับลงมา นี่ลูกเตะมุมก่อนหน้านี้ของอุทัยธานีครับแต่ว่ามงหลุดออกนอกกรอบไปไกลเลยครับ
แล้วก็ได้เติมมาด้วยครับเอาละครับบอลของเวเดเชอร์ล็อกเวเดเชอร์หยอดโด่งมาลูกนี้ได้โขกโอ้โหแล้วโดนดึงหรือเปล่าผู้ตัดสินผู้ตัดสินยังไงให้เป็นเตะจากประตูก่อนครับแล้วเดี๋ยวไปเช็ค วี อาร์ เอาครับว่ามีจังหวะฟาวล์หรือเปล่า
ดูในกรอบเขตโทษอีกทีแหละครับว่ามีจังหวะปะทะกันแล้วก็มีการดึงกันหรือเปล่าอากูเดโล ข้างหลังเนี่ยโดนวัชรินทร์เนื่องพระแก้วนะครับซึ่งโอ้โหอาจจะมีดึงเสื้อนิดๆเหมือนกันโอ้แต่ล็อกมาตรงนี้เนี่ยร้ายมากครับแล้วก็หยอดมาก็พยายามจะให้อากูเดโลนั่นแหละครับแล้วก็โดนดึงล้มลงไป
แล้วมุมที่กล้อง
แต่ว่าในสนามนี่โดนกองเชียร์กดดันว่าต้องให้เป็นจุดโทษแล้วครับอยู่ที่ผู้ตัดสินแล้วครับว่าจะเอายังไง
โอ้ใช้เวลาการดูนานนะครับ เอาละครับตัดสินแล้วครับแล้วก็เป็น จุดโทษครับเอาเลยครับอุทัยธานีครับได้ลูกโทษที่จุดโทษครับ เอาครับยังครับให้สัญญาณแล้วครับ วิ่งเข้ามาแล้วซัดโอ้โหเรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ ในอุทัยธานีขึ้นนำไปแล้ว
โอ้โหยิงได้เฉียบขาดมากครับจุดโทษของอุทัยธานีจากลูกยิงของคนนี้แหละครับโจนาธานอากูเดโรสำรองที่เพิ่งลงมาเป็นคนเรียกจุดโทษให้กับทีมได้ คือแม้ว่าผู้ตัดสินคุณวิวัฒน์จำปาอ่อนจะใช้เวลาเช็คจุดโทษดูมอนิเตอร์อยู่พักใหญ่นะครับสุดท้ายก็ ให้จุดโทษกับทางฝั่งอุทัยธานีครับยิงดีนะครับ แล้วก็ทางฝั่งของธนชัยก็พุ่งไปผิดทางด้วยประตูที่สองของเจ้าตัวนะครับในฤดูกาลนี้หลังจากที่เคยทำได้ในเกมที่เสมอกับราชบุรีไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
นิกแอนเซลก็ไม่ลงแล้วล่ะครับสมเกียรติไล่อยู่สไลด์กวาดมาได้สวยครับสมเกียรติจี้เข้าหาสมเกียรติจี้เข้าหาแล้วก็โยกสับหลอกยังไงเปิดแถวสองยิงลูกนี้โอ้โหติดเซฟจะซ้ำไปกลางกระเดงโอ้โหยังได้อยู่ซ้ายกดก็ยังไม่ได้อีกทีนึงขวาก็ยิงลูกนี้แล้วก็เรียบร้อยโอ้โหตีเสมอได้ครับโอ้โหดูครับโค้ชโจสะใจใหญ่ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
นี่จุดเริ่มต้นมาจากตรงนี้นะครับวัฒนากรเนี่ยไม่ยอมเคลียร์ทิ้งตั้งแต่จังหวะแรกนะครับโดนสมเกียรติคุณมีนะมากวาดเอาบอลไปได้แล้วเกรกฮูล่ายิงตรงนี้หน้าเข้าเหลือเกินครับโอ้โหเป็นบุญเกียรติที่ปัดทิ้งมาได้แต่ไม่พ้นอันตรายนะครับบอลมาเข้าทางเกรกฮูล่าอีกทีโอ้โหคราวนี้ยิงหักข้อเข้าเสาแรกไปเลยหมดสิทธิ์เซฟแล้วครับ อุตส่าห์ super save มาก่อนหน้านี้นะครับบุญเกียรติโอ้คนนี้ครับโค้ชโอ ดีใจสุดๆเลยนะครับและนี่เวลายังเหลือพอด้วยนะครับกลายเป็นว่าตอนนี้หนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้ว เกรกฮูล่าครับประตูที่สองของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้ครับ
ตั้งกันใหม่ครับ แล้วบูสินเป่าจบเกมไปเลยครับโอ้โห เสมอกันหนึ่งหนึ่งนะครับอุทัยธานีครับกับนครราชสีมามาสด้าครับ
อุทัยธานีเจ้าบ้านได้ประตูออกนำก่อนจากจุดโทษของโจนาธานอากูเดโลนะครับนาทีที่เจ็ดสิบสามก่อนที่นครราชสีมามาสด้า เอฟซี เนี่ยจะมาตามตีเสมอได้ในช่วงท้ายแล้วครับลูกยิงของเกรกฮูล่านาที เก้าสิบบวกหนึ่ง ทำให้เสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งซึ่งอุทัยธานีเองก็ยังไม่พบกับชัยชนะนะครับในฤดูกาลนี้เป็นหนึ่งในสองทีมเช่นเดียวขอนแก่นส่วนทางฝั่งนครราชสีมามาสด้า เอฟซี ฤดูกาลนี้พวกเขาก็ยังไม่แพ้ใครนะครับกลายเป็นสถิติไร้พ่ายถึงยี่สิบสามนัดติดนะครับในลีก